เฮ้ยแข่งคีบตะเกียบอีกพ่อก็แพ้ดิ <laughs> ให้เอาตะเกียบเนี่ยคีบช้อน แล้วก็ตักอัลมอนด์กินอีกทีหนึ่ง <laughs> เพราะว่าคนปกติคงไม่ทำกัน
ตะเกียบติดตามเหงือกเอ้ยไม่ใช่ตะเกียบหัว
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาอีกแล้วค่ะ ผู้ก่อกวนวิดีโอเรานะคะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
<laughs> คุณพ่อมาทำอะไรคะวันนี้
มาแข่งกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมีเกมเล่นกันอีกแล้วครับ ครั้งก่อนพ่อแพ้
ใช่
แข่งคีบตะเกียบไป
คือส่วนใหญ่คุณพ่อจะชนะใช่ไหมแต่เป็นขี้ตะเกียบที่แม่ชนะขาดลอยอ่ะ งงเหมือนกัน
แม่ เลยบอกอยากแข่งคีบตะเกียบอีกพ่อก็เลยบอกโอเคเอาเลย แต่คราวนี้ขอแบบว่าท้าทายกว่าเดิมไม่คีบธรรมดา
คุณพ่อคิดโจทย์ค่ะ
คิดโจทย์
ยากมาก
<laughs> ไม่เพราะว่าคนปกติคงไม่ทำกัน <laughs> นี่วันนี้เราจะมาคีบตะเกียบแล้วก็กินนี่คีบแล้วก็กินนี่ครับ
ทำไงคะคุณพ่อนี่เรามีทั้งอะไร
อัลมอนด์
มีช้อนมาด้วยนะ
แต่คีบตะเกียบ
มีทั้งตะเกียบทั้งช้อนนะ
กินอัลมอนด์นี่มันจะง่ายเกินไปไงพ่อเลยออกกติกาว่าให้เอาตะเกียบเนี่ยคีบช้อน แล้วก็ตักอัลมอนด์กินอีกทีหนึ่ง
ดูดิ สงสัยแอบซ้อมมาไง สงสัยจะซ้อมมาจนเซียนแล้วไง
คนปกติเขาคงไม่มีใครทำกันแบบนี้นะ อัลมอนด์นี่ กินกันคนละ5เม็ด ถ้าใครทำ
ถ้าเราสามารถคีบตัก5เม็ดกินคำเดียวได้เลยค่ะ ได้ใช่
ไม่ได้สิ กินทีละเม็ดสิ
โอ้ย
<laughs> ต้องให้เอาตะเกียบเนี่ยคีบช้อนแล้วก็ตักอัลมอนด์ขึ้นมาทีละ1เม็ด
ยากอ่ะ จับชามได้นะ
แล้วก็กิน จับชามได้ <laughs> อย่าแข่งไม่ได้ ก่อนอื่นต้องมาแจกอัลมอนด์กันก่อน5 เม็ด
แล้วใครแพ้ทำอะไรอ่ะ
ใครแพ้ทำอะไรดีอ่ะ 1 2 3
ใครแพ้ ใครแพ้
5เม็ด5เม็ดของแม่
ใครแพ้ทำอะไรดีอ่ะ ใครแพ้ห้ามกินข้าวเย็นดีไหม
ใครแพ้กินข้าวเย็น
<laughs> เพราะว่าไหนๆก็อ้วนกันแล้วทั้งคู่เนาะ แปลว่าคุณพ่อมั่นใจเลยว่าจะแพ้งานเนี้ย
นี่ของพ่อ5เม็ด พ่อบอกตรงพ่อไม่ค่อยมั่นใจว่าจะชนะเท่าไหร่ คือเรื่องของอย่างนี้ มันดูกันแค่หน้าไม่ได้นะ คือดูแล้วพ่อดูหน้าตัวเองส่องกระจกเงี้ยไง พ่อต้องคีบตะเกียบชนะแน่ แต่ไงแพ้ได้ โอ้ตะเกียบก็ไม่ธรรมดา
ตะเกียบนะคะเป็นเหมือนกันนะ สีฟ้ากับสีชมพูนะคะ มันเป็นกลมๆอ่ะ จะบอกว่าเนี้ยคีบยาก
ตะเกียบก็ยากด้วย
แต่ดูสีเราก็น่าจะรู้มันอายุค่อนข้างมากกว่าเฌอแตมไหมเนี่ย อยู่บ้านแม่มานาน ลองจิ้มจิ้มแล้วได้อยู่นะ เดี๋ยวน้องๆต้องดูนะ
อ่ะ
ช่วยแม่ดูว่าคุณพ่อโกงหรือเปล่า เพราะว่า
<laughs>
แม่ตั้งใจว่าแม่จะไม่ได้ดู ส่วนแม่ไม่โกงอยู่แล้ว
พ่อก็ไม่โกงหรอก
<laughs> อะไรเรา
ใครจะโกงนี่พร้อมแล้วโชว์ก่อนว่าเรามีคนละ5เม็ด
จะทำอะไร
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
ของโยเห็นไหมเนี่ยของเรา5อโยวางข้างล่างสิ
ของพ่อ5เปล่า
แม่ ตลอดเวลาที่คุยนี่แม่ก็หนีบช้อนตลอดเวลาเลย
โอ้แม่ซ้อมตลอด
ไม่ได้ซ้อม
มาอุปกรณ์พร้อมช้อนวางอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหดูแม่ชิว
แม่กินช้า เฮ้ย หมดแล้ว ช่วยด้วยคือไม่ลง
หมดแล้วเหรอ
หมดตั้งนานแล้ว
แม่ก็ชนะดิ ขอสักคืนก็ได้ไหม
หมดปากแล้วค่ะชนะแล้ว เฮ้ย
เพราะว่าง่ายไป
นึกว่าจะยาก นึกว่าจะยาก แม่รู้แล้วทำไมแม่กินช้าปกติแม่เคี้ยวละเอียดนี่เคี้ยวไม่กี่คำกลืนเอื้อกไปเลยอะเดี๋ยวกระเพาะต้องแม่ต้องตกใจแน่เลย <laughs> เฮ้ยมันง่ายอะ นึกว่ายากโยยังทำได้เลยเพราะมันง่าย น้องๆลองทำนะคะว่ายากไหม ครั้งหน้าใช้ตะเกียบเกาหลีดีไหมตะเกียบเหล็กมันจะยากกว่านี้ทำอะไรกัน พอแล้วอิ่ม ยังเป็นก้อนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ ตะเกียบติดตามเงือกเอ้ยไม่ใช่ตะเกียบถั่ว
มึน แม่มึน
เมาถั่ว
เมาอัลมอนด์ พ่อคิดว่าจะยากนะจริงๆ
ตกลง
จริงๆไม่ยากหรอกจริงๆก็ง่าย
ถ้าคุณพ่อทำได้แปลว่าง่ายค่ะนี่ แต่ทำอย่างนี้อาจจะทำให้ผอมได้นะเพราะว่ากินข้าวยากถ้าแม่ทำอย่างนี้ทุกมื้อแม่จะผอม
ใช่
แม่กินข้าวนี้
เพราะว่าใครอยากลดความอ้วนพี่ว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยทีเดียว
แต่พอเซียนแล้วก็อ้วนเหมือนเดิมมันเร็ว โอ้แต่แม่รู้วิธีแล้ววิธีที่จะกินเร็วคือเคี้ยวน้อยๆเพราะปกติแม่เคี้ยวนานเคี้ยวนิดเดียวแล้วกลืนเอือกเลย ได้ละทีนี้แม่ก็จะชนะมากขึ้น
เมื่อตะกี้พ่อหมดกำลังใจตั้งแต่แม่บอกว่าหมดแล้วก็อะไรวะแต่พ่อจะหยุดกินแล้วนะแต่เอ้ยอร่อย <laughs> พ่อกินต่อ
เห็นเดี๋ยวนี้เขามีแล้วนะทีมแม่ปูเป้ทีมพ่อโยเย
แล้วเดี๋ยว มีทีมแม่ปูเป้ทีมพ่อโยเยด้วยเหรอ
ใช่
มีใครอยู่ทีมพ่อโยเยบ้าง
เราไว้ ทีมแม่ปูเป้ทักทายกันมานะคะคอมเมนต์นะ
ทีมพ่อโยเยก็อย่ายอมแพ้นะคอมเมนต์กันเข้ามานะ <laughs> พ่อสัญญาว่าพ่อจะฟิตฟิตฟิตแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ ครั้งนี้ เรื่องคีบตะเกียบนี้พ่อต้องไปฝึกอีกเยอะเลยเพราะว่า โอเค
อ่ะเรียบร้อยแม่ก็ฝากติดตามนะคะแม่ปูเป้คุณพ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ